ต้องขอเรียนเชิญดรเชิดชัยนะคะมอบของที่ระลึกให้กับคุณภูมิรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ ศูนย์การค้าจังซีลอนนะครับ ระหว่างวันที่ 3-4 ตุลานี้นะครับ ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ตครับ เพื่อไปทำกิจกรรมโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับ ในส่วนการประกวดในครั้งนี้ทางศูนย์การค้าจังซีลอนเองได้สนับสนุนรางวัลนะครับ คนที่ใส่ชุดว่ายน้ำสวยที่สุดนะครับ เป็นรางวัลพิเศษนะครับสำหรับน้องๆที่เข้าประกวดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะฮะวัตถุประสงค์แรกก็คือเราต้องการค้นหาตัวแทนนางแบบไทยเพื่อเข้าร่วมการประกวด The Supermodel Asian Beauty Contest 2011 ที่ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเราคาดหวังว่าสาวไทยจะสร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศไทยในวงการแฟชั่นโลกได้ครับ หลังจากที่เรามีการคัดตัว 12 สาวงามแล้ว เริ่มจากวันพรุ่งนี้นะฮะ จะมีการเวิร์กช็อป แล้วก็ทำกิจกรรมกับน้องๆ 12 คน ที่ โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันนะครับ แล้วก็ที่ชิคชาแนลเป็นการเวิร์กช็อปเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ การแต่งหน้าการดูแลตัวเอง และหลังจากนั้นเราจะพาน้องๆเหินฟ้าสู่จังหวัดภูเก็ต เพื่อถ่ายทำ VTR เก็บภาพสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในงานและก็คนทางบ้านครับ รางวัลสำหรับผู้เข้าประกวดที่ชนะเลิศในครั้งนี้นะฮะ นอกจากมีรางวัล1ใน 3อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะฮะเราน้องจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท รวมทั้งสัญญาการเป็นนางแบบ 1 ปี แล้วก็ทั้งสองท่านที่ได้รองนะฮะก็จะรับเงินรางวัลรวมทั้งการได้รับสัญญานางแบบ 1 ปีเช่นกัน รวมถึงรางวัลพิเศษอีก 4 รางวัลนะฮะ ก็จะมี Best Runway Best Look Model Best in Swimsuit แล้วก็ Best Figure นะฮะ และนอกเหนือจากนั้นทั้ง 12 คนที่เข้ารอบนี้ จะได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนางแบบจากนิตยสารเปลว 1 ปีครับ แคมเปญนี้นะลิขสิทธิ์เป็นการเป็นตัวแทนประเทศไทยสู่การประกวด Super Model Asian Beauty Contest ที่ญี่ปุ่นนะฮะมันเป็นลิขสิทธิ์ตัวที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถส่งเสริมศักยภาพเยาวชนไทยผู้หญิงไทยเนี่ยสู่เวทีสากลในระดับแฟชั่นของโลกได้ มันทำให้บริษัท ERM เว็บไซต์thaimiss ของเราสนใจแล้วก็ ตั้งใจที่จะจัดการประกวด The Look Supermodel Search 2011 เนี่ยอย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาและก็ส่งเสริมสุภาพสตรีไทยก้าวสู่วงการนางแบบอาชีพระดับนานาชาติ สำหรับเกณฑ์การตัดสินที่เรา brief กรรมการทุกๆท่านนะฮะ อันดับแรกเลยคือเราจะดู performance หรือการเดินบนเวที บุคลิกลักษณะที่ดูเป็นนางแบบนะฮะ แล้วก็มีความแตกต่าง จาก การประกวดอื่นๆทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพ หรือการ present ที่หน้าเวที ในเรื่องความสวยของหน้าตานี่เราตัดเราเก็บไว้เป็น คะแนนช่วงหลังๆเลยฮะ